เกมที่จะมาเล่นในวันนี้นะคะ ชื่อเกมว่าเสียงในฟิล์มค่ะ แต่ว่า
เมื่อไหร่เราจะออกจาก entertainment เนี่ย
ข้าไม่ชอบทราย
เสียงชาคิดอ่ะ
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
แท้ มาแล้วเช่นเคยนะฮะกับรายการของเราสวยเกินเกม
ใช่
เพื่อนซี้ไม่มีซั้ว Challenge แล้วจะบอก
เอ้ยวันนี้มีสติ
ดูแสงเลยค่ะยังไม่มืดแล้วไม่ได้ประชุมด้วยวันนี้เกมอะไรบอกมา
โอ
เอ
เลย
้ย
อ
มาไอ้แป้งมึงมา
นอนมาถึงบ่ายสามโมงเพื่อแข่งกับเจนี่แหละ
โอ้ยินดีด้วยที่ตื่นขึ้นมาได้นะนอนถึงบ่ายสามเนี่ยมา challenge วันนี้โปรดิวเซอร์แป้งมีอะไรมาให้ต่อสู้กัน
เกมที่จะมาเล่นในวันนี้นะคะ ชื่อเกมว่าเสียงในฟิล์มค่ะ
เสียงในฟิล์ม
ก็คือมีคอมเมนต์แนะนำมาเมื่อคลิปก่อนๆ
อืม
ก็เลยเอามาลองคิดคิดดู กติกาก็คือจะเปิดเสียงจากภาพยนตร์เรื่องนั้นๆให้ฟัง
โห
เฮ้ย
แล้วพี่นินกับเจ๊ดำก็จะต้องทายว่าเสียงนี้มาจากหนังเรื่องอะไร โดยมี choice ให้ แต่ว่า
เมื่อไหร่เราจะออกจาก entertainment เนี่ย
พี่นินดูหนังเรื่องล่าสุดคือบ้านผีปอบภาคสี่
ไม่ใช่แฟนฉันเหรอ
อ่า
ไม่ใช่เก่ากว่านั้นอีก
อ๋อแต่พีดีแป้งน่ารักมากนะเจ๊เอาใจเป็นแฟน
และเอาใจแกด้วยมี choice
อ๋อมี choice เออ
มี choice ให้คือ
เอาล่ะอย่างน้อยก็ดวงดี
ถ้าเปิดให้ฟังแล้วตอบได้เลยจะได้ไปเลยสองคะแนน
อ๋อแต่ถ้าตอบจาก choice ได้คะแนนหนึ่งโอเค
ได้แค่คะแนนเดียว แต่ว่าจะกดได้แค่กิ้งเดียวนะคะ เพราะว่ามันมีแค่สอง choice
อ๋อโอเคมีห้าสิบห้าสิบโอเค
ใช่ ถ้าผิดก็ผิดไปเลย ข้อนั้นฟาวไปเลย
แล้วถ้าผิดอีกฝ่ายหนึ่งได้คะแนนไหม
เออควรจะให้ไหม
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้
อ้าวแหม
ได้
โอ้โหเราดิ
ต้องอาศัยความเร็ว
ต้องต้องจะเอาทุกวิถีทางอีก
อาศัยความเร็วในการกด
อ๋อต้องอาศัยความเร็วใช่ไหมได้ถนัดอยู่แล้ว
เร็วเร็วค่ะเริ่มกันเลยไหมคะ
มา
เรื่องแรก
เป็นเมียเราอะ ต้องอดทน
สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมือง
อื้อหือ
เป็นเมียเราต้องอดทน
จริงนะครับ
ค่ะ
ต้องอดทนใช่ไหมครับทำไมกูตอบไม่ทันนะรู้อยู่แล้วเนี่ยกดไม่ทัน
เอ๊ะรู้จริงหรือเปล่า
โธ่แดงใบเล่พูดกับปุ๊ระเบิดขวดไง
ไม่ใช่
บ้า
ที่เขาเป็นฉากวายกันน่ะไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ซีรีส์วายเหรอ
ไม่ใช่ซีรีส์วาย
ไม่ใช่
เขาพูดกับแฟนเขา
แหม
เอาละ
เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย
เก่งมาก
ข้อแรกเฮ้ยไปแอคซะแล้วอะ
อ่ะตัดไป
ไม่อยากเชื่อเลย
พี่รู้ไหม ฉันออกไปรอ
พี่มากพระโขนง
ฉันเริ่มจะใจหาย
โอ้โห
ใจหายสองคะแนนเท่าอะ
เมื่อมอ
ย
งฟ้าไกลปามี่ร้องเพลงประกอบอะ
โชว์พลังเสียงที่เขาถามหนังไม่ได้ถามเพลงตอนถามเพลงก็จะทายเรื่องหนังเสียงดีจริง
อันนี้ยากนิดนึงอันนี้ยากนิดนึง
ข้าไม่ชอบทราย มันร่วนและหยาบทำให้ผิวหนังแสบ แล้วมันก็เข้าไปทุกที่
เสียงชาคิดอ่ะ
ใช่ใช่
เสียงชาคิด
โอ้ negative
ไม่ใช่ค่ะ
มั่ว เพราะว่ารู้จักว่าชายคิดเล่นเรื่องเนี้ยเรื่องเดียว
โอ้โห
เขาเล่นหนังเรื่องอื่นด้วยเหรอ
เยอะกุมภาพันธ์นู่นนี่นั่นเยอะแยะหนัง
อ๋อ อ่ะตอบไม่ละไม่งั้นจะตอบกุมภาพันธ์
เอาเอา choice มาสิก็ต้องรอ choice ก่อนหนึ่งคะแนนกูเอาแล้ว
อ่า เรื่องแรกคือแฮร์รี่พอตเตอร์เรื่องที่สองคือ Star Wars
Star Wars
ถูกต้องคะ
เพราะไม่มี่ชื่อในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยแม้จะไม่เคยดู Star Wars ก็ตาม
อ่าต่อไป
จอห์นคะ กว่าคุณจะได้ยินเสียงฉัน
พริกขี้หนูกับหมูแฮม
ถูกต้อง
มันอยู่ในเพลงของไอ้นี่ใช่ไหม
จอห์นคะ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องโยกย้ายเออโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายบ้านท้ายเนี่ย
ต้องแยกย้าย เพลงอะไรนะเพลงโปรดเจ๊อะ
เพื่อนไม่จริงมันเป็น
เพื่อนไม่จริงนะของจริงคือลูกหนี้
ใช่ใช่เป็นเพื่อนเนี่ยในนามเฉยแต่ว่าสถานะที่จริงอะไรวะเนี่ย
อ่ะต่อไป
เปิดหูดีกว่าไม่ค่อยได้ยิน
งั้น ก็จริงสิ แบบว่านายมีไอ้นั่นจริงๆเหรอ
อะไรเหรอ
แผลเป็น
แฮร์รี่พอตเตอร์ไง
ถูกต้อ
นายมีแผลเป็นน่ะ
ง
เด้อไม่ใช่หนังเรื่องอันธพาลเหรอ ที่น้อยวงภูมีแผลเป็นกูไม่เคยดูเลยเรื่องนี้จริงๆแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยแล้วยิ่งภาคไทยอีก
จริงๆ keyword มันคือคำว่าร้ายกาจ
พี่ก็ไม่
อ๋อ
ต่อไปแต่ว่าพี่นินตอบนะใช่ค่ะ
ในแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอคะใครพูด
รอนพูดที่เป็น
รอมันจงสร้างไงพระเอกช่องสามสมัยก่อน
คนละรอนไม่ใช่
บ้ารอนเขามุนคดี
อ๋ออันนั้นลอง
ต่อไปต่อไป
อีนมใหญ่เมียมึงอีนมใหญ่
แฟนฉันอีนมใหญ่เมียมึง
ถูกต้อ
แจ็คไงแจ็คพูดกับน้อยหน่าไงถูกไหม
ง แจ็คพูดกับเจี๊ยบ
เออพูดกับเจี๊ยบไงพูดถึงน้อยหน่าไงเสียแรงที่เราเป็นรุ่นน้องของพี่บอลพี่ปิงพี่หลายๆพี่เอสนะผู้กำกับเนี่ย
อืม
อยู่ดีมันก็ยอมได้ยังไง
ต่อไป
คุณจะรักฉันได้ยังไงอะ เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ ชื่อฉันคุณยังไม่รู้เลย
ดู ดูเรื่องนี้ดู
กุมภาพันธ์
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณจะรักฉันได้ไงชื่อฉันคุณยังไม่รู้เลย เพื่อนสนิท
ไม่ใช่ค่ะแต่ค่ายเดียวกัน
ใช่มันพี่ดูเรื่องเนี้ย
นะ แฟนเจเล่นเป็นพระเอกพี่เต๋อชนวิทย์กวนมึนโฮ
ถูกต้อ
yes
ง
หนัง จี ดี เอส อะมาเหอะ
แหมแล้วไปกุมภาพันธ์ดังนั้น
เรื่องต่อไปต้องตอบให้ได้นะเพื่อนเจด้วย
น้อง มีปืนขายไหม
มีเจ้าแบบนะ แบบนี้
เอ ที เอ็ม เออรักเออเรอร์พุ่มกับเมธธราธร
เออ
ฉากนี้เนี่ยซื้อปืนในร้านขายของชำไงพี่เต๋อชนวิทย์กับอาไทยกลมกิ๊กเอาปืนแบบไหนลูกโม่หรือลูกซอง
แบบไหนก็ได้เอาใส่กระสุนมาด้วย
อ๋อหมายถึงว่าในหนังเหรอ
อยู่ตอนนี้แหละ
ลองสุดท้าย
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
หนังผีที่มีซีนนี้เป็นซีนจำลัดดาแลนด์
ถูกต้องค่ะ
โอ้ไม่ได้ดูอยู่แล้วค่ะหนังผีเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ดูกันแต่ฉากนี้เขาต้องเอามาเล่นเป็นมีมกัน
อ๋อเหรอ
อ่ะสุดท้ายแหละ
รู้ไหมใครฆ่าอาริยา
ฮะ ใครคะ
พยูน ไม่ได้ฆ่า
ไปอยู่ไม่ได้ฆ่า
ไม่รู้เลยอ่ะ
หอแต๋วแตก
ถูกต้อง
เออไม่ดูอ่ะ
พยูนไม่ได้ฆ่าสนิทพี่ติ๊กกินสี
อ๋อ
ปวดนะ
จำได้จำได้
เหรอ
หุยไม่ได้เอาช้อยออกมาเลยอ่ะ
และ
ไม่ต้อง
โอ้เป็นไง
ยอด
หนังหมูหมูงี้สบาย
เจ๊เขาดูทุกเรื่องแหละนอกจากเขาจะเป็นเพื่อนกับทีวีที่บ้านก็บางทีก็มีเพื่อนเป็นจอที่โรงหนัง
อืม ใช่คนตัวตัวสนิทกันหมายถึงเขาสนิทกับสองคนไม่เกี่ยวกับฉันนะ
อ่ะผู้ชนะใน
เฮ้ยจะประกาศจะดีเหรอคนทั้งบ้านก็รู้อยู่แล้วมั้งมันประกาศย้ำว่าฉันชนะเดี๋ยวคนทั้งบ้านก็จะดูพี่นินไม่ดีเปล่า
อ่ะงั้นไปเกมหน้าเลยจบเลยก็ได้
ไม่ต้องประกาศหรอกทางบ้านเขารู้อยู่แล้วว่าเจ๊ดำเป็นผู้ชนะ ไม่ต้องประกาศเดี๋ยวประกาศเอง ชนะอีกแล้วเบื่อเบื่อสู้หน่อยดิเตรียมพร้อมหน่อยเตรียมตัวหน่อยวันหลังอะ
น้องแป้งเอาเกมนี่มา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ คิว อ่ะพี่ request หลายรอบแล้วไม่เอามาสักที
เอาคิดเลขเหรอ
ประเด็นคือโปรดิวเซอร์ไม่มี ไอ คิว
ที่มันไม่เอามาไม่ได้มาแต่คิดไม่ออก ร้อยแปดสิบ ไอ คิว งงกันใหญ่เลยพวกมึงงงกันใหญ่เลยนะว่ารายการอะไรไปหาดูใน YouTube ร้อยแปดสิบไอคิว
สนุกนะชอบไหมเด็ก
ชอบชอบแล้วก็ทายไม่เคยถูกเลยส่วนเทปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะแล้วก็ติดตามพี่นินได้ทาง ไอ จี ที่ล่าสุดนี้ขยับแล้วนะจากที่ก่อนหน้านี้เดือนละรูปตอนนี้เป็นสัปดาห์ละรูปแล้วนะ
ๆอาทิตย์ที่เราลงไปสองรูปนะคะเลื่อนไปได้สอง
เท่ากับสัปดาห์หน้าไม่มีนะ เออเอาฝากติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพนะดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ระมัดระวังด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะจ๊ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ ชนะอีกแล้วค่ะ เบื่อจริง